สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊กรุ่นมินิสแตนเลสนะครับ นี่มินิสแตนเลสท่อนี่นะครับเป็นสแตนเลสนะครับเหล็กตันนะครับท่อเหล็กตัน ท่อคู่นี่เหล็กตันนะครับพร้อมทั้งข้างหลังนี่ก็เหล็กสแตนเลสนะครับ ความยาวนะครับจากหัว ถึงไกปืนนะครับ ห้าสิบ แปดเซนติเมตรนะครับไอหัวหัวถึงไกปืนห้าสิบแปดเซนติเมตรแล้วก็หัวถึง ข้างหลังสุดนะครับเก้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับนะเก้าสิบแปดเซนติเมตรครับมีสองสีครับสีดำกับสีแดงนะของแถมมีอ่า รอกพร้อมอ่ายางยิงปลาลูกดอกยิงปลานะฮะมีแถมรอกยางยิงปลาลูกดอกยิงปลาอ่า ลูกดอกยิงปลาสามอันยางยิงปลาหนึ่งเส้นรอกหนึ่งอันแล้วก็ยางยิงอ่า ยางยิงกระสุนแปดมิล อ่าแปดแรงดึงหนึ่งเส้นสี่แรงดึงหนึ่งเส้นนะครับพร้อมทั้ง มีเลเซอร์หนึ่งตัวผ่านสามก้อน ลูกแปดมิลหนึ่งร้อยนัดนะครับอ่ารุ่นนี้รุ่นพิเศษสแตนเลสมินิสแตนเลสนะครับ ขายราคาพิเศษ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หก ครับขอบคุณมากครับ